สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ นี่สุดยอดนักสู้ เขาเป็นนักมวยมืออาชีพที่ได้แชมป์มาหลายสมัย เขาเก่งมากเลย หันซ้ายหันขวา ถึงแม้เขาจะโดนลุมก็ตาม ด้วยความสามารถของเขา เขาสามารถรับผู้ต่อสู้ รับมือกับคู่ต่อสู้ได้สองคน หรือมากกว่านั้น เพราะว่าเขาเก่ง เขาได้จัดการคนแรกอย่างง่ายดายด้วยการพันเพียงครั้งเดียว ด้วยการต่อยนั่นแหละ คู่ต่อสู้ของเขาน็อกไปเลย แล้วอีกคนที่ดูทำท่าแล้วสวยแล้วก็โดนน็อกอีกคนหนึ่งไปตามกัน นั่นก็คือเขาเก่งเหลือเกิน ถึงแม้เขาจะเป็นสุดยอดนักสู้ก็ตาม แต่ว่าในยุคสมัยนี้ เขาก็พ่ายแพ้ให้กับกระบอกปืน เนื่องจากเขาไปหาเรื่องผู้ใหญ่บ้านแถวไหนก็ไม่รู้สักคนหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเลยสั่งคนมาเก็บเขาในการยิงเข้าให้ ถึงแม้จะเป็นสุดยอดนักสู้ก็ตาม แต่ก็แพ้ลูกตะกั่วอยู่ดี ก็ยุคนี้กับปืนที่อันตรายกว่า